โอเคทุกคนนี่คือเกมของเราแล้วเราก็จะเล่นแบบเร็วๆเพราะว่า เอิ่มเดี๋ยวไอ พื้นที่มันจะเต็มนะทุกคนแล้วก็จะเปิดอันนี้ก็จะเปิดออกมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเกมหนึ่งก็คือเกม Among Us ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันเล่นยังไงก็คือแบบว่าให้ทุกคน <laughs> มันจะมีฆาตกรแล้วก็มีหมอมี คน คนตรวจแล้วก็มีคนปกตินะทุกคน แล้วฆาตกรก็ต้องฆ่าคนส่วนคนตรวจก็ไปตรวจคนว่าใครเป็นอะไรบ้าง
อ่ะเราจะ
แล้วใครเป็น crewmate ก็คือคนปกติก็คือทำ quest ปกติเลยโอเคนะทุกคนไปจบเกมหนึ่งแล้ว ต่อไปเกมที่สอง โอ้ยเจอไม่ก่อน เกมอะไรวะลืมแล้ว
กองเกมวัดกอง
อันนี้คือเกมอะไรแล้วอะเกม อะไรแล้วอะ
เสียงทายคำ
ไม่ใช่ เกมอะไรแล้วอะไอ อะไรนะบิงโกเอออันนี้คือเกมบิงโกนะทุกคนคือเราจะเขียนเป็นชื่อเพื่อนในห้องนะชื่อเพื่อนในห้องเรามีสิบหกคนนะทุกคน เนี่ยมีแบบว่าชื่อเยอะมากเลย แล้วก็ ไอ <laughs> อันนี้เป็น
แล้วก็ไอ
<laughs> อันนี้เป็นชื่ออันนี้เป็น
แล้วก็ไอซี
เอ้ยหยุดก่อนเดี๋ยวมันไม่เสร็จอันนี้คือชื่อเพื่อนนะทุกคน
แบก้าเลย
อันนี้ชื่อเพื่อนสิบหกคนส่วนอันนี้คือที่วางแบบว่าถ้าถ้าใครแบบว่าได้ชื่อใครมานะ <laughs> แล้วก็แล้วก็แล้วก็แปะแล้วทุกคนแปะไปแปะไปแล้วก็ใครบิงโกก็บอกว่าบิงโกจะน่าแล้วโอเคนะทุกคน อืม ยัง <laughs> กระโดดอีก เกมต่อไปนะทุกคนก็คือ เป็นเกมที่เราเพิ่งสร้างมาเหมือนกัน
บอย
เออ เออเออโอ้โหหน้าแบบว่า
อืม
ไม่ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ โอเคต่อไปนะทุกคนก็คือ อะไรอ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวมีนะเข้ามา
<laughs> อย่าแป๊บนึงนะทุกคน
อันนี้ก็ เป็นเกม
อย่ามาดูด้วยได้ไหมอย่าไป
ได้เลย
เอาเอาเข้ามาเข้ามาเอามา
อันนี้เป็นเกมอะไรนะอูโน่ บิงโก
บิงโกเอ้ยไม่ใช่เอ่อ